ทานแล้วดูหอมๆน่าทานนะคะ ใครมาที่หลังนะคะ หรืออยู่ในช่องตอนนี้ก็ไปติดตามพี่แมววัชรีได้นะคะ มีนำเสนอ ก็วันนี้ก็ลมจะแรงหน่อยนะคะ คืนนี้ฝนน่าจะตกนะคะ ต้องศึกษาและเรียนรู้แล้วก็ทำมันให้เกิดให้เป็นจริงนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณ ก็ผลักดันให้กลับมามีรายได้นะคะ สู้ๆนะคะ เรายาก็เห็นบางคนจะติดตอนไปตั้งค่าพยายามดันไปนะคะ ถูๆไถๆไปเพราะเราเป็นคนไม่ค่อยตลกนะคะ แต่ก็อยากให้มีใครเครียดเต้นอย่างเดียวก็ 18 นาทีนะคะ17 18 วินาทีนะคะทำเดียว น้องนาตยาไปเพิ่มทำเดียวนะคะ ทำเดียวแล้วก็ทำภาพนิ่งไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้า ช่วงนี้เหมือนที่พี่อรุณรัศมีบอกนะคะ ต้นไม้นะคะ จะออกดอกเยอะนะคะ แต่ก่อนก็แชร์ครับ2กลุ่มเองครับ ใช่ครับ สนใจเรื่องไก่ชนไปติดตามช่องน้องนำชัยได้นะคะ น้องนำชัยก็ไม่ได้เป็น creator แล้วนะคะ น้องชัยปิดไป สวัสดีค่ะ น้องนาตยาขอบคุณน้องนาตยามากนะคะ สู้ๆนะคะ เผื่อเราจะไปสร้างรายได้จากดาวได้นะคะ น้องพลา3 นาทีกับคลิปที่เกิน3 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยๆปรับไปค่ะ เดี๋ยวจะช่วยได้นะคะ ไปดูคลิปเพื่อนให้จบแล้วมันจะดันกลับมานะคะแล้วเป็นขวัญกำลังใจเป็นโบนัสเรานะคะ ตอนนี้เราก็เร่งทุกช่องนะคะ ช่วยกันนะคะ ช่วยกันผลักดันนะคะ ผ่านไปด้วยกันนะคะ สวัสดีพี่นักเดินทางนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ คนที่ผ่านแล้วมันมีเทคนิคในการทำนะคะ แต่ว่ายายังไม่กลับไปเรียนเพราะไม่อยากเปลี่ยนแนวตัวเองนะคะ โทษนะคะ ถ้าอ่านผิดนะคะขอบคุณมากนะคะ เพราะว่าโพสต์ก็เด้งมาหายานะคะยาก็ไปทักทายแล้วก็เป็นเพื่อนไปติดตามกันแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ลองทำดูค่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นก็เลยลองทำดูนะคะ ก็ใช้สูตรเพื่อนๆนะคะ เพราะบางคนเห็นเขาไลฟ์เขาจะอยู่ในห้องนะคะเรายาก็ไม่
ดูปลาเสร็จแล้วไปเล่นต่อ
เพื่อนเยอะอยู่ อันนั้นก็จำกัดแต่ไม่น้อยไม่เท่าที่นี่นะคะ แพลตฟอร์มนี้คือ ยำกระท้อนค่ะยำกระท้อนค่ะ ยำมะม่วงนะคะยำก็ทานบ่อยยำมะม่วง ถ้าเป็นช่องติดแดงไม่ต้องตกใจค่ะเป็นทุกคนนะคะส่วนมากก็จะมีทุกคนขึ้นขึ้นลงลงนะคะถ้าวันไหนเราลงคลิปยาทำงาน 7:30 เลิก 5:30 ช่วงนี้นะคะถ้ามีโอก็อาจจะไม่ได้มาไลฟ์เวลานี้ระยะก็เลย ที่ระยะบอกนะคะ อากาศดีค่ะขอบคุณพี่อรุณรัศมีมากนะคะ อันนี้เป็นความรู้จริงๆนะคะตอนแรกยายก็คิดเหมือนกันว่าถ่ายวิวถ่ายดอกไม้ต้นไม้ลงไปเหอะอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ก็ ซีเรียสหรือเปล่าถ้าไม่ซีเรียสคือบางทีเขาก็บอกว่าให้เราไลฟ์ไปเลยนะคะถึงแม้ไม่มีคนดูนะคะไม่มีคนเปิดตาแต่ ตอนเที่ยงนะคะเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งแล้วก็ทุ่มถึง2 ทุ่มนะคะ ก็ทุกคนก็ไปติดตามพี่น้องค่าการมองเห็นก็ลดลงนะคะ สู้ๆค่ะพี่แมวเหมียววัชรี ไปกินข้าวค่ะ พี่นักเดินทางก็สวัสดีพี่แมวนะคะพี่แมวไปทำอาหารก่อนนะคะ พี่แมววัชรีนี่ สู้ๆค่ะ น่าจะมีปัญหาที่เครื่องหรือเปล่านะคะ วันนี้ระยา ลองดูค่ะสู้ๆนะคะขอบคุณสมัยได้นะคะ มีอาหารอร่อยค่ะอาหารน่าทานนะคะแล้วก็ ไปดูคลิปตลกของ สัตว์นะคะค่อยๆเปิดทิ้งไว้นะคะแล้วเดี๋ยว ค่าแดงมันจะค่อยๆกลับมาเขียวนะคะเริ่มจากไปดู คลิปที่ ช่องพี่ ต้อยวิไลพรก็จะประมาณนี้ค่ะก็ดันไปนะคะพิมพ์ไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ส่งมาให้นะคะที่แวะเวียน มาเยี่ยมนะคะ ธรรมชาติของ เพราะว่าเลียวไม่จำเป็นต้องยอดผู้ติดตาม 5,000 นะคะยอดวิวก็ไม่จำเป็นนะคะขอให้เราลงสม่ำเสมอนะคะเราก็ผ่านเลียวนะคะ แต่ พี่ๆทุกท่านนะคะพี่อรุณรัศมีคะตอนนี้ในช่องกำลังทานอาหารทะเลกันอยู่นะคะพี่อรุณรัศมีอยากทานอะไรดีคะ ไม่ บางทีแล้วเข้ามาปุ๊บพอไปอยู่ในโพสต์ก็ไปโพสต์แทรกเข้ามาในช่องนะคะแล้วปรากฏทำให้คลิปของสู้ๆค่ะ พี่ต้อยก็บอกว่าทักทายนะคะทักทาย คุณสมายนะคะ ดื่มน้ำชาเป็นสแปมไหมคะเมื่อก่อนยังไม่เข้าใจยังก็ติดตามรัวๆนะคะเขาบอกไม่ได้นะคะก็ต้องค่อยค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะเราก็ไปเจอแบบ เหมือนมิจฉาชีพใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราคลิปของเรามีโฆษณาไปแปะแสดงว่าเขาสนใจเรานะคะถ้าเราทำไปเรื่อยๆให้ผ่านนะคะแสดงว่าต่อไปเราก็จะสามารถทำรายได้จากชมดอกไม้นี้สวยนะคะ เหมือนดอก คลิปนะคะอันนี้มีผลนะคะเดี๋ยวยังไม่ได้ไปทำคลิปให้นะคะมีผลที่เขาเอาการพนันเข้ามาแล้วก็เว็บโป๊เว็บอะไรนะคะเข้ามา ช่วงนี้ก็จะกำลังเดินทางกันนะคะส่วนใหญ่นะคะ5 โมง 6 โมง นะคะ ส่วนมากคนจะดูแปลกๆนะคะแต่ ตัวเราก็ไม่ค่อยนะคะ ก็สู้ๆค่ะเราก็รอทายได้นะคะ เป็นไงป้าแวะมานะคะสบายดีนะคะ ขอบคุณคุณลุงมากนะคะ เมื่อเช้าเห็นคุณลุงออกกำลังกาย นะคะ ส่วนมากคนจะดูแปลกๆนะคะแต่ ตัวเราก็ไม่ค่อยนะคะ ก็สู้ๆค่ะเราก็รอ นึกมุกพี่นักเดินทางไม่ทันนะคะตอนนี้ สวัสดีค่ะคุณยายสำรวย ก็จะยอดลดลงมานะคะ แต่ก็สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ โปรโมทคลิปของเรานะคะเราพยายามไปติดตามเพื่อนแล้วเพื่อนก็จะเห็นเราแต่ตอนนี้โดนปิดมากนะคะน้องเอ็มก็เราค่อยๆทำใหม่นะคะสู้ๆค่ะ มุกก็เริ่มไปแล้วนะคะ คุณลุงก็ขอบคุณลุงมากนะคะคุณลุงก็ ให้คุณลุงสุขภาพแข็งแรงเร็วๆนะคะ จะได้มาเที่ยวเมืองไทย ตอนนี้ไม่แน่ใจนะคะเราอยากไปดูแต่ว่าอยากจะไปหาพี่ต้อยบอกเวลาไลฟ์ได้นะ สองช่องนะคะไปดูนะคะพี่ช่องพี่วิไลพรนะคะก็จะอยู่ไลฟ์สดช่วง 10 โมงนะคะถึงเที่ยงนะคะเพราะว่าคลิปแรกคลิป2คลิปประมาณคลิปที่3ไม่มีคนดูยาก็พาเดิมดูต้นไม้ดูไม่เยอะนะคะเปิดตาไม่เยอะแต่ว่า ก็ตอนนี้ก็จะเริ่มเงียบๆแล้วนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวพี่นักเดินทางก็สู้รอบ3แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราสู้ไปด้วยกันนะคะสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ พี่เพราะว่า เสียดาย เพจเก่านะคะหรือว่าเป็นช่องหลักยังไม่แน่ใจนะคะของคุณสมายนะคะ แต่ว่า เลขายังไม่ได้มานะคะเดี๋ยวรอเลขาแป๊บหนึ่ง ก็ น้องเอ็มบอกว่าทุกในแคปชั่นแบบโปกฮานะคะได้อยู่นะคะ ตอนนี้ยาก็เริ่มจะไปแนวๆนั้นนะแต่ยาคิดไม่ค่อยออกนะคะมุกน่าจะแบบเดิมๆนิดนึง ยังไม่ผ่านเหมือนกันค่ะสู้ๆค่ะไม่ผ่านนะคะไม่ผ่านแล้วก็สู้ๆไปด้วยกันนะคะก็คลิปไหนที่ยา ผ่านเกณฑ์นะคะก็เริ่มจากเพื่อนๆนะคะพอเรียงแรงเหวี่ยงที่การไปปีปฏิสัมพันธ์แล้วก็ช่วยดูกันนะคะ แรงนะคะ พี่นักเดินทางบอกว่ามาแล้วมาแล้ว พี่ต้อยบอกว่าปูเสือรอยัง วันนี้น้องปูย่ารอค่ะ18นาทีนะคะ17 18วินาทีนะคะทำเดียวน้องนาตยาไปเพิ่มทำเดียวนะคะ ทำเดียวแล้วก็ทำภาพนิ่งไปก่อนนะคะเพราะว่าถ้าโปรโมทคลิปของเรานะคะเราพยายามไปติดตามเพื่อนแล้วเพื่อนก็จะเห็นเราแต่ตอนนี้โดนปิดมากนะคะน้องเอ็มก็เราค่อยๆทำใหม่นะคะสู้ๆค่ะสวัสดีค่ะน้องพาราสวัสดีนะคะ